สวัสดีครับ และนี่คือรีวิวเดะ รีวิวแม่งทุกอย่างนะครับ ก็ เรื่องของเรื่องคือผมจะเดินทางไปจังหวัดเลย จะไป ภูกระดึง ไปเชียงคานไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำคลิป สำหรับท่องเที่ยวเนอะในคอกทัวร์ถ้าใครไม่เคยดูคอกทัวร์ไปดูได้นะครับ ช่วงนี้คลิปเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็สิ่งสำคัญ เรื่องหนึ่งก็คือเราต้องขับรถไปนะยางก็เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะฉะนั้น วันนี้ผมเลยมาเปลี่ยนยางที่ร้านนี้ครับปีเตอร์ เดี๋ยวไปดูกันว่ายางเป็นยางรุ่นไหน ดีหรือเปล่า ราคาเป็นไงไปดูกัน
รีวิวเดะ
อ่ามาดูยางที่ผมเลือกใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็น DUNLOP SP Sport ยางก็แม็กว่ะ แม็กแต่มี X สองตัวนะครับ แล้วก็ ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ไซส์ยางผมเป็น สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า สิบเจ็ด ส่วนราคาเนี่ยก็ทักไปที่เพจได้เลยครับ เพราะว่ามีเพจชื่อว่าปีเตอร์ยางเทพนะครับ ก็ร้านนี้ถือว่าผมเช็คมาแล้วก็มีพี่พี่แนะนำมาอีกทีนึงด้วย ก็เป็นพี่ที่เขาขับรถแข่งนะครับ เขาก็แนะนำมาว่าร้านเนี้ย ยางโอเคเลย แล้วก็ราคาเนี่ยดีเลยสำหรับผมเนี่ยผมจะใช้แบบอย่างว่าแหละ ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ครับ ก็เลยเลือกยางที่ ยังไงอะ ราคาถูกหน่อย ยางปีเก่าเนี่ยก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งที่มันน่าสนใจแล้วผมใช้มาตั้งแต่ตัว Evo ตั้งแต่ xv หรือว่า ตัวอื่นที่แนะนำให้เพื่อนๆใช้กันเนี่ย ก็ยางเปอร์เซ็นต์ไม่เอาดีกว่านะครับ เป็นยางเนี่ยยางปีเก่าผมว่าโอเคเลย แล้วก็ถูกกว่าเดิมเนี่ย ถูกกว่าของใหม่เนี่ย ผมว่าเกือบครึ่งนะ ไม่งั้นก็ครึ่งต่อครึ่งก็ยังมีนะครับ มาดูกันว่ายางเนี่ยหน้าตาเป็นไงใกล้ๆนะสำหรับตัวนี้ส่วนตัวอื่นเนี่ย เช็คเอาในเพจแล้วกัน เช็คเอาในเพจของพี่เขานะครับ เรามาแอบดูยางในร้านกันบ้างดีกว่าครับ ดูเหมือนแบบ ร้านเล็กๆนะ แต่โอ้โหคุณผู้ชมดูซะก่อนแบบยางเยอะมาก มีให้เลือกแบบ ผมว่านะ มีงบประมาณประมาณไหนอ่ะคุณก็ได้นะ คุณผู้ชมยางผมว่าเยอะนะนี่ดูสิเต็มไปหมดเลยอ่ะแบบเฮ้ย ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อแล้วก็ยางแบบปีผมว่าโอเคนะปีแบบ ปีดีอ่ะ ในราคานี้ แล้วก็ได้ยางปีของผมได้ปีปีที่แล้ว แต่เป็น ปลายปลายปีหน่อยผมว่าโอเคนะ จะเอาเข้าร่องเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นยางเดิมผมนะ ปึ๊บ อันนี้ก็เติมลมยางเป็นไนโตรเจนนะครับ ก็ถ้ามาที่นี่เขาก็เติมลมไนโตรเจนให้ฟรีเนาะ อ่าครับ นอกจากยางดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการติดตั้งนะ ร้านนี้ก็คือพี่เขาดูแลเองนะครับ เจ้าของดูแลเองแน่นอน การดูแลการติดตั้งยางให้เนี่ยก็ดูแลดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดต่างๆครับ
พอเปลี่ยนยางเสร็จแล้วครับ ผมว่าจะให้ดีนะ ก็ต้องมาตั้งสูตรให้มันแบบชัวร์ๆอยากได้รถที่แบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอกแต่ เกือบร้อยเนี่ยมันก็โอเคแล้วล่ะ เสร็จสรรพได้ยางชุดนี้ครับ ผมไปหลายที่เลยครับ ผมไปทั้ง โอ้ไปถึงน่านเลย ไปสปัน ไปปัว ไปเที่ยวอุตรดิตถ์ ไปแพร่ แล้วก็ที่เห็นในภาพนะครับ นี่คือ ก็เรียกว่าหน้าผาเนี่ยเป็นเขายายเที่ยงนะครับ ก็คือยางชุดหนึ่งของผมนะครับ ก็คือผมใช้แบบอเนกประสงค์อะลองทั้งถนนปูน ถนนลาดยาง หรือแม้แต่อันนี้ก็คือไลฟ์สไตล์ของผมที่ผมชอบไปเที่ยวตามภูเขาตาม ที่ต่างๆที่มันแบบบางทีอาจจะต้องแบบ ทุรกันดารหน่อยนึงอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยพื้นถนนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ สำหรับตรงนี้อันนี้ถือว่ายากขึ้นมานิดนึง อันนี้เป็น ซับศิลาทองนะครับ ตรงอันนี้เป็นผาซับศิลาทองนะครับ ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปกดเข้าไปดูได้เลยครับ อันนี้เป็นของเรียวทริปนะครับ ที่ผมถ่ายแล้วก็ไปเที่ยว ตรงนี้ ทำให้เห็นว่ายางที่เปลี่ยนมาเนี่ยโอเคเลย ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีบวม ไม่มีแตก ไม่มีอะไรเลย ผมว่า ชุดนี้โอเค คุ้มค่า คุ้มราคาครับ ยังไงก็แล้วแต่ชมมาถึงตอนนี้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆด้วยนะ คลิปเที่ยวผมก็ทำไว้เยอะแยะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรกันอีก เดี๋ยวว่ากันกับรีวิวเดะครับ รีวิวเดะ